มาเที่ยวกรุงเทพกันครับ ร้านอาหารบ้านชานกรุงนะครับ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครครับ
และอาจมีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียง
บรรยากาศดีมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับ แต่อย่างเดียวยุงเยอะมากเลยนะครับ รายการเมนูอาหารก็หลากหลายดีนะครับ ปริมาณราคาก็อยู่ในเรทปานกลางนะครับ
เพลงชื่อว่า Because I Love You นะคะงานเพลงของ Shakira
พนักงานบริการดีนะครับ อาหารก็มาเสิร์ฟค่อนข้างเร็วนะครับ สั่งอาหารเสร็จก็มาเดินเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆร้านมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ที่บ้านที่มีเธอดูแล ฉันจะอยู่ ไม่มีความหมาย เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันได้นะ ไม่มีรัก See you again.
อาหารมาเสิร์ฟแล้วมาดูกันครับพวกเราสั่งอะไรมาทานกันบ้างนะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
แสงจันทร์ ยาวยวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ยำแมงกะพรุนน้ำมันงา
ตรงสุด ลึกดวงใจฉันมองเธออยู่ในนั้น
กระเพาะปลา น้ำแดงเนื้อปู
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคย
สลัดผลไม้กุ้งกรอบ